สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เอ๋มาชวนกินน้ำยากะทิตีนไก่ค่ะคุณผู้ชม น้ำยากะทิตีนไก่อร่อยอร่อย นะคะเข้มข้นมากๆเลยค่ะวิธีทำง่ายๆเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์จะชวนทำน้ำยากะทิตีนไก่นะคะ เริ่มจากต้มน้ำให้เดือดใส่ตีนไก่ลงไปต้มก่อนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ทำตามได้ง่ายค่ะแล้วก็อร่อยค่ะ กดให้จมไปนะคะ ใส่เกลือป่นเกลือเม็ดนะคะเนี่ยนิดหน่อย โอเคทีนี้เคี่ยวเข้าไปก่อนนะคะ วันนี้เมย์มีวิธีการทำ น้ำยานะคะน้ำพริกมันเนี่ยวิธีง่ายๆวิธีลัดค่ะใช้พริกแกงเผ็ดค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ เราจะเพิ่มกระชายค่ะ นะคะ นี่เลยเมย์ ตำใส่อย่างนี้เลยค่ะเป็นกระชายที่เราแช่แข็งไว้นะ คือจะตำเขาแค่หยาบๆค่ะ ส่วนใครจะตำละเอียดเลยก็ได้นะ เราตำกระชายก่อน ที่ได้ยินเสียงดังๆเพราะว่าเขาแข็งอยู่นะคะไม่แช่แข็งไว้ โอเคกระชายเราเริ่มแตกแล้วนะคะเมย์ก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะ นี่คือกระชายเวลาซื้อมาเราใช้ไม่หมดนะคะเราแช่แข็งไว้อีกสักเดือน2เดือนเราอยากจะใช้เราก็มาใช้ได้ ไม่ต้องไปซื้อใหม่อันนี้ก็ไม่ต้องทิ้งใช่ไหมคะ ความเผ็ดอยู่ที่เราต้องการเลยใส่เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ใส่กระชายเยอะๆก็หอมดีค่ะคุณผู้ชม ที่ต้องการให้ละเอียดก็ละเอียดแล้วเนาะทีนี้จะใส่ให้เขาเป็นหยาบๆนะคะ ค่ะนี้เราก็ตำแค่พอแตก เนื้อปลานะคะแม่มีปลาทับทิมย่างเนาะแล้วก็แกะเนื้อใส่ถุงไว้นะคะ เนี่ยของเหลือนะพวกเรากินไม่หมดอะไรเงี้ยค่ะปลาเผาหรือว่าปลานึ่งเราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ได้ นี่เราก็มาทำเมนูอร่อยได้อีกหนึ่งเมนู โขลกเนื้อปลา กับพริกแกงได้เลย แต่ไม่ใช่พริกแกงส้มนะพริกแกงเผ็ดจะอร่อยกว่า ช่วงนี้เราก็เคี่ยวตีนไก่ลงไปให้เปื่อยนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ดูสีสันเนาะถ้าเราอยากได้สีเข้มกว่านี้นะคะ เราก็ใส่พริกแกงเพิ่มได้ แต่เขาก็จะเผ็ดเพิ่มขึ้นนะคะ รับรองว่าขนมจีนน้ำยาเราจะข้นแน่นอนค่ะอร่อย นี่ค่ะเรียบร้อย นี่ค่ะตีนไก่เราก็ต้มต่ออีกหน่อยนะ แล้วก็เมย์จะใช้น้ำอันนี้ทำน้ำยาเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีทำที่ง่ายที่สุดนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปเลย ที่เราโขลกกับปลานะ กะทินะคะไม่ใช้กะทิกล่องนะคะวันนี้ ถ้าใครใช้กะทิสดก็จะหอมจะอร่อยกว่านะคะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ เมย์บอกแล้วว่าง่าย นี่ค่ะ ค่ะแม่ก็จะฉีกใบมะกรูดใส่นะคะ เพื่อให้เขาหอม ความเข้มของกะทิเนี่ยเดี๋ยวเราดูได้เลย ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ข้นเราก็ใส่กะทิเพิ่มได้นะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาล ประมาณก้อนหนึ่ง เนี่ยค่ะ ประมาณเนี่ยก้อนเท่านี้2ก้อนเนาะ แม่ใช้ตีนไก่1กิโลนะคะ เดี๋ยวเราชิมก่อนนะว่ารสชาติได้หรือยัง เดี๋ยวเพิ่มเกลืออีกนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ โอเค เราต้องการความมันของกะทินะคะ แม่ก็จะเพิ่มกะทิอีก1กล่อง น้ำยาต้อง มีความมันนะคะ ใครไม่ใส่ไม่ทานปลาร้าไม่ต้องใส่นะ น้ำยาไม่ใส่ปลาร้าด้วยค่ะ รับรองว่าอร่อย ถ้าไม่มีน้ำปลาร้าขวดก็ใช้ปลาร้าสับก็ได้ค่ะ น้ำปลาร้าดิบก็ได้ พอเดือดได้ที่ดีแล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่ไข่ปลานะคะ ที่หยิบออกเพราะว่าก้นถุงเขาจะมีน้ำเนาะ ก็เลยหยิบออก นะคะกดเขาจมๆนะคะ ข้นมากค่ะคุณผู้ชม รับรองว่าอร่อยเนาะ นะคะนี้ก็คนนะคะให้ไข่ปลาแตก เห็นไหมคะ น้ำยาขนมจีนเราก็จะข้นๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ชิมอีกทีนะคะ อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวต่อให้เขาไปเปื่อยเข้ากันดีก่อนนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมน้ำยากะทิตีนไก่เราก็เปื่อยได้ที่แล้วค่ะ นี่เลยน่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปตักราดกับขนมจีน กันนะคะคุณผู้ชมไปดูว่ามันน่ากินแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ โอเค นี่ค่ะขนมจีนเราก็ซื้อมา1ถ้วยนี้1กิโลนะคะ25 บาทค่ะ ใส่ถั่ว ใส่ผักกาดดอง นะคะเราก็จะมาตัก น้ำยาเราใส่ก่อน นี่ค่ะ ไข่ปลาข้นๆ นะคะ ตีนไก่ของเรา ใส่กระชายไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้หอมๆ เราทำเอง อยากใส่เยอะยังไงก็ได้ เห็นไหมคะ ตีนไก่ นี่ค่ะ น้ำยาใส่ชุ่มๆ เลย ใส่ไข่ปลาด้วยนะคะ ใส่ผักสดตามชอบเลย ถ้าใครจะกินกับใบแมงลักก็ใส่ด้วยนะคะ พอดีวันนี้แม่เอ๋ไม่มีเนาะ นี่เลย ใส่ผักสดๆ ถ้าเกิดว่าใครชอบเผ็ดนะคะ ก็โรยพริกป่นอย่างแม่เอ๋ได้ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วขนมจีนน้ำยากะทิ ตีนไก่ของแม่เอ๋ หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีลัดวิธีง่ายๆ นะคะ ที่อร่อยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสูตรโบราณโอเค ก็หอมอร่อยอยู่แล้วเนาะ อันนี้ถ้าเกิดเราอยู่หอ เราอยู่ที่ไม่สะดวกทำแบบนั้นก็ทำแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆ ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปของพวกเรา แม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่เอ๋ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ